ค่ะก็มาต่อกันในเรื่องข่าวชุมชนกันบ้างค่ะ ซึ่งชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9ค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุขึ้นค่ะ ก็เป็นการเอาใจใส่ในด้าน สุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ ชมรมผู้สูงอายุอมรพันธ์ 9แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมเอาใจใส่ผู้สูงอายุในชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9ซึ่งมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกว่า 50 คน ซึ่งชุมชนนี้มีประชากรที่เป็นผู้สูงอายุอาศัยอยู่กว่า 200 คน โดยทางชมรมได้จัดกิจกรรมดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือน โดยสลับรูปแบบกันไปทั้งการบรรยายธรรมะในสวนจากพระอาจารย์ชื่อดัง และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบมีวิทยากรมาบรรยาย ซึ่งบรรยากาศในครั้งนี้เป็นไปด้วยความชื่นมื่นสนุกสนาน รองศาสตราจารย์ดร.กำโชติ เผือกสุวรรณ วิทยากรในครั้งนี้ และเป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9กล่าวว่า จากการได้ไปบรรยายแด่ผู้สูงอายุในหลาย ๆ สถานที่ พบว่ากิจกรรมนี้เป็นเครื่องที่ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุได้ดีทีเดียว โดยเฉพาะสุขภาพใจที่ผู้สูงอายุต้องการการดูแลเอาใจใส่มากกว่าคนวัยอื่น ซึ่งหากสุขภาพใจดีแล้ว สุขภาพกายก็จะดีตามขึ้นมาด้วย
ค่ะกิจกรรมของเรานะคะ เราก็ทำมาต่อเนื่องก็เป็นเวลาสัก3 ปี 3 ปีกว่าแล้วค่ะ ค่ะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ชุมชนอื่นที่อยู่รอบๆหมู่บ้านเราอะนะคะ ก็ได้มาขอเข้าร่วมด้วยค่ะ ซึ่งเราก็รับเหมือนกันค่ะ ขอให้เป็นผู้สูงอายุ ค่ะ
นางจรัสศรี วรวณิชชา ผู้สูงอายุในชุมชนบอกว่า กิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกไปพบปะผู้คนเหมือนแต่ก่อน ทำให้ผู้สูงอายุบางคนเกิดอาการซึมเศร้า ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ทำให้ผู้สูงอายุได้ออกมาทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์กันในหมู่บ้านมากขึ้นอีกด้วย